โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็จะมาลง Rank นะครับผม อันนี้ก็เป็นการลง Rank ครั้งแรกของผมเลยนะฮะซึ่งแบบว่า คือผมไม่ได้ไปศึกษาอะไรมาก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะก็คือแบบเข้าเกมปุ๊บก็จัดเลยนะฮะอันนี้ก็ ยังไม่แน่ใจนะว่าต้องกดตรงไหนนะจะเริ่มเกมนะครับน่าจะเป็นปุ่มนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มการลง Rank ครั้งแรกของเราเลยแล้วกันนะฮะคือผมไม่รู้นะครับว่า มันเป็นยังไงนะไม่เคยลองเล่นเลยนะครับ อันนี้ก็เขาน่าจะซุ่มด้านให้นะ คือแบบล้าหลังมากอะ่ะเขาไปกันแบบว่าทดลองเล่นกันมาหมดแล้วนะครับผม อะไรอะ่ะมีเวลา30 วินาทีก่อนคุณสามารถเปลี่ยนอาวุธอะไรวะ เอ้ยไม่เปลี่ยนนะเรา เนี่ยครับของเราพร้อมแล้ว อ๋อต้องรอเวลาเหรอ อันนี้ผมก็เอาเป็น ปืน sniper มาเล่นนะครับผม เขาว่าต้องเอาของเกรียนๆเข้าไว้นะ ฟังแล้วเอ้ยค้างโอ้โห เชี่ยเซิร์ฟยังแรก อ๋อเขาไม่เล่นสะพานกันหรอวะ แล้วคืออันนี้ผมจะเปลี่ยนปืนได้ไหมเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนปืนในเกมได้ใช่ไหม โอ้ยลืมเปิดเสียงเกมด้วย เล่นบาร์เลตปกติจะเปิดเบาๆนะ ให้ผมเข้าบีได้แล้ววะ
Bomb has been planted.
อ้าวเน้นๆนี่ มุมนี้ ดักเก็บฟรีๆถ้ามันมาให้ยิงกันนะโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนเราตายตรงนี้เดี๋ยวเรากันได้ อุ้ยนัดแรกไม่โดน <laughs> อุ้ยพลาดไม่ค่อยได้ยิงครับผม มือสั่นเมื่อกี้ยิงพลาดไป
Success.
แล้วมันต้องแบบว่ามันจะสลับ ให้เองป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะ แบบลงแรงอะนะครับ ไม่เคยลองเข้ามาลงเลย แล้วก็ข้อดีก็คือแบบมันเล่นปืนอะไรก็ได้แบบปืนเกรียนๆอะไรเงี้ย เห็นแบบเขาชอบเอาอะไรนะธนูเข้ามาเล่นเงี้ย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
Bomb has been planted.
เสี่ยวแม่งโดนยิงใกล้ๆเรา ดักตุยหลังอะ เฮ้ยเพื่อน เสร็จไปหนึ่งฮะ ถึงกู้ยังวะ เชี่ยมองไม่เห็นเฮ้ย โอ้ย ไม่ได้เปิดเสียงเกมเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย มันน่าจะเปลี่ยนปืนได้นะเมื่อกี้ผมลองกดเปลี่ยนได้นะแต่ว่าเราจะเอาปืนนี้ไปเล่นนะฮะ
Bomb defused.
ถ้าเพิ่มเสียงกลัวเสียงมันจะดังเกินอ่ะไม่รู้จะดังหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ
Mission fail.
ยิง Barrett ทีแบบโอ้โหแทบแตกอ่ะ
Okay, let's go.
ผมเคยลองแล้วแบบอัดเป็นในคลิปนี่โหเชี่ยดังที่ผ่านนะ สะพานไม่มีคนมาเลยว่ะ สะพานเหงาว่ะ เดี๋ยวมาจริงกูแตกอีก ไม่ยิงเราเพื่อนเรา ทีมเดียวกัน ช่วย ผมก็มาอย่างเงี้ยทุกตานะมันก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เพื่อนวางดิ เสร็จไปหนึ่งฮะ เมื่อกี้มันมีตัวลูกซองตัวนึงเหมือนมาตุยหลังเรานะผมไม่แน่ใจนะ เสียดายช็อตเมื่อกี้มากเลยอะแบบ เขาเปิดแบบเสียงเกมได้ยินนิดนึงนะน่าจะได้ยินเสียงตอนมันวิ่งมาแล้ว โอเคเพื่อนเราวางระเบิดละ
Bomb has been planted.
ชิบหายแล้ว โอ้ยเหี้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ย อ้อยอ้อยอ้อยเดี๋ยว โอ้โห แม่
Bomb defused.
ไอ้เชี่ยจะรีบตายกันเดี๋ยวเพื่อน
Mission failed.
เลิศ ขึ้นเลย อันจริงเล่นบาร์นี่แบบเล่นพวก sniper เกียร์นี่น่าอยู่ฝั่งน้ำเงินนะ ก็มันมาดักเล็งรอแล้วกัน เฮ้ยผมได้ยินละหมุนตัวหนึ่งครับ โอ้โห surprise motherfucker สัตว์เอ้ยออกมากูแตกเลย ผมว่าเดี๋ยวต้องแก้เกมละ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนได้ใช่ไหม ปืนถนัดเราแบบนี้วะ โอ้นี่กูลงมากันแรงอะไรวะเนี่ย แต่ละคน ให้เพื่อนจริงจังเลยดิ โอ้โห มาเอามาฮะ
Mission fail.
โอ้ยใจเย็นพวกเราทำได้ ก็เห็นมันมีกิจกรรมนะแบบว่า ตอนนี้ใครลงแรงแบบว่ามันจะมีการจัดอันดับนะครับ ใครที่แบบว่าติดอันดับอะไรนะ top นี่ก็จะแบบได้ของรางวัลนะครับผม โอ้ยเหี้ย กูเห็นละ
Double kill. Headshot.
วางเพื่อนวางเฮ้ย
Chain headshot.
โอ้โห โคตรหล่อช็อตนี้ ไอ้สัสจะเอา
Mission success.
snipe มาเกียร์แม่งไม่ไหวอะ
Let's move out.
เจอแต่ละปืนยอม อยากแบบว่ามีเพื่อนโหดๆอ่ะแล้วเราเอาบาร์แบบว่าเดินเกมแบบเกรียนๆได้สบายๆอ่ะ จะแหลมมากเลย เฮ้ย สวยเพื่อน อ่ะกูไม่อยากตายยังไม่อยากตาย สวย โอ้โห
Double kill.
เสนอตรงไหนวะ เพื่อน สู้ๆเพื่อนนายคือความหวังของเราไอ้สัตว์ถ้าแพ้วินนี้นี่แม่งขึ้น4วินแล้วแหละ กูว่าแล้ว เอาไงดีวะ คือแล้วมันจะสลับให้ผมไหมเนี่ยหรือว่าแบบ
Mission fail.
อันนี้เลยครับ
All right, let's move out.
first ST half น่าจะแบบครึ่งแรกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อ้าวรถหนึ่งฝั่งนู้นเสร็จกูแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอาจริงเมื่อก่อนที่ผมถนัดด้านนี้เลยแต่แบบ เชื่อไหมนานๆเขาไม่ได้เล่นนานแล้วลืม <laughs> เฮ้ยตัวนี้ UA วาง B ให้ เดี๋ยวเราจะแก้เกมนะฮะพลิกกลับมาชนะให้ได้นะครับผม
Bomb has been planted.
ตัวนี้ปืนลูกซองครับ โอ้ยเพื่อนจะตายแล้ว เดี๋ยวเราดักรอตรงนี้แล้วกันสวยเพื่อน เอาวะวีนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
Mission success.
มันหลุดหนึ่งไง
Okay, let's go.
แล้วหลุดนี่เข้าได้หมดในแรงเนี่ยเดี๋ยวตกเลยก็ไม่รู้ไอ้แบบหายไปเลยอ่ะ โอ้โหมีการต่อให้เลยครับเราจะตายนะทีมเรา ชั้น5คนยังไม่ค่อยจะไหวนะ ไปเพื่อนลุย เชี่ยไม่มีเลยวะ มันไปไหนหมดวะ
Bomb has been planted. Headshot.
แล้วเชื่อ เฮ้ยมันเข้าไปในบอมแล้วตัวหนึ่งอะ เพื่อนกูเอง
Chain headshot.
ฉีดให้เชิด
Mission success.
4 คิวละ
Okay, let's go.
คือแบบว่า เดอะแบกครับผมธรรมดา แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้ยโอ้ยโอ้โหสองตัวครับผม เดี๋ยว กูขึ้นไปหลอยก่อน
Bomb has been planted.
แน
Double kill.
่ เดี๋ยวนะผมเห็นเมื่อกี้ มีสะพานตัวหนึ่งป่าวะ ไปละช่างมัน เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
Headshot.
<laughs> ยังไงเฮ้ย อ๋อมันเป็นแบบครึ่งเกมนะครับอันนี้ก็จะเป็นครึ่งหลังนะใช่ไหม
Mission success.
สลับมาเป็นฝั่งน้ำเงินนะครับผมเพิ่งรู้นะ
Okay, let's go.
อันนี้คือการลงแรงครั้งแรกเลยนะ อุ้ยโอ้โหเชี่ยเลยสอง โอ้ยใช่โคตรเกรียนอะแม่งอยู่บนบ้านกันนะ เล่นแต่กูไม่กล้าขึ้นไป เลย
Bomb has been planted.
โอ้ my god อ้าวเหลือสองรอดเฉย
Headshot.
งง กูก็งง ยิงไม่โดนเลยเหรอวะ เอาละจังหวะนี้ ผมให้เพื่อนเข้าไปแทงก่อนแล้วกันนะ
Bomb defused.
โอ้โห แม่งมาจากซอย เมื่อกี้ดินเสียงกระโดดด็อกด็อกอยู่
Mission success.
เอาวะ
All right, let's move out.
เชี่ยคือแม่งแบบถ้ามันไม่หลุดอะมันจะตึงกว่านี้มันหลุดไปคนหนึ่งอะ เฮ้ย โจ้ โดนสไลด์ยิงเข้าหัวแล้วเพื่อน คือตอนแรกอะผมกะจะแบบว่า อัดคลิปเข้ามาเล่นแบบเกรียนๆอะไรเงี้ยนะ ไอ้สัตว์แต่แม่งไม่ได้นะคือแม่งตึงเกินนะผม
Double kill.
เสร็จไปอีกหนึ่ง เรารู้นะว่าพวกนายอยู่บนบ้านอ่ะ
Bomb has been planted.
อ้าวเชี่ยวางเอง
Headshot.
ไม่เชื่อ motherfucker โคตรเดอะแบกสัสๆบอกเลย โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวไว้มาลงแรงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม
Mission success.
เอ้ยชอบมันเหมือนกันแต่เรายัง
All right, let's move out.
ไม่เจอแบบว่าเกรียนๆเยอะๆนะพวกที่แบบเล่นของเกรียนๆนะครับยังไม่ค่อยเจอนะ เฮ้ยตากูไม่ฝาดใช่ไหม วิ่งเข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิ เชื่อฝั่งแดงนี่ก็ไม่ลงจากบ้านเลย ตัวนี้ผมว่า อาจจะวิ่งสวนกับผมไปอะ เดี๋ยวเพื่อน เขาบีแล้วมั้งตัวนี้ ก่อนหน้านี้แม่งผมเปิดคิดไอ้เนี่ย GSL 2017 ไปครับสีฟ้าคิดจุกนะไอ้เชี่ยแม่งไม่ได้เล่นเลย <laughs> เหมือนเปิดทิ้งเลยเสียดายมาก ให้เก็บไว้ก่อน เฮ้ยมันหลุดหรือว่าไงวะ มันเงียบใช่ละ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เออ แม่งเล่นโคตรนานเลยตอนนี้
Mission success.
3 คิว
All right, let's move out.
เรารู้ <laughs> รู้แล้วมือ ยืนรออย่างเงี้ยใช่เลย เฮ้ยมันมาแล้ว เอาว่าแฮบีวะแฮบีวะ เต็ดไปหนึ่งครับ ตั้งรับรอเลย บนบ้านแน่นอน ไปเพื่อน เชี่ยไหนวะ ตัวนี้ลูกซองสะพานนะผมเห็นเพื่อนเราบอกอยู่นะเมื่อกี้ ข้างล่างข้างบนวะเนี่ย สับสนละ จะไปไหนอยู่บนนี้แหละ แม่งโดนไปเฮ้ยเจ็บแล้วเพื่อนเอาดิ ข้างบนอะข้างบนอะ เออโดนมาวะ โอ้ รู้ดีจัด <laughs> โดนร้องโปรแล้ว มียันทิพย์ครับผมนี่ <laughs> มองเห็นทะลุได้ก็มาครับผม สวยเพื่อน <laughs> เอาละเราโดนฝั่งตรงข้ามบอกว่ามียานทิพย์แล้วผม
Success.
ไอเชี่ยก็มึงบวกกันตอนนั้นกูก็รู้แล้วอยู่บนสะพานเนี่ยฮะ แซ่บ เป็นวินะวิสุดท้ายครับ อยากรู้ว่าจบเกมมันแบบจะเป็นยังไงอะ จะได้อะไรบ้าง จะเอ๋ แตกไปหนึ่ง เฮ้ยมันเข้ามาในเอแล้วนี่ว่ะ เดี๋ยวผมอ้อมไปซุยหลังเนี่ย
Double
ตายสวย ไอ้เมื่อกี้ก็รู้นะว่าเราจะมาข้างหลังนะ เฮ้ย
Triple
โอ้ยเกือบแตก ตรงไหนวะเพื่อน
Red team win.
เยโด โหแบ็คสัสๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบเล่นครั้งแรกนะมาลองลงแรงครั้งแรกนะครับกะตอนแรกผมกะจะมาเกียนเลยไอ้เชี่ยแม่งตึงเกินเลยสัส 27 คิวนะฮะโอ้โหโดนร้องยานทิพย์เข้าไปเลยทีเดียว ก็ได้เลยว่า Darkness มานะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรวะแล้วมันผมต้องดูแรงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปศึกษาดูนะครับนี่งงมากเลยนะฮะเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะครับลองลงแรงครั้งแรกเลยก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวไว้จะทำ EP 2 ออกมาเรื่อยๆนะครับลงแรงนะสนุกสนุกเดี๋ยวไว้หาอะไรเกรียนๆทำนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าครับ <laughs> คราวหน้าจะแก้มือคราวนี้ก็จะเกรียนไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะผมไว้เจอกันครั้งหน้าครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Goes now we got that itch, yeah. Karma is a bitch, yeah. Same way that they come, that's the way they go. Now we got that itch, yeah. Rewind the picture. There goes the alarm and the sirens go.